นี่นะของแห้งของแห้งนะ เร็วหน่อยเพราะว่าซื้อมาเยอะนะฮะกระเทียมจ้ะนะฮะกระเทียมกระเทียมกลีบใหญ่นี่จ้ะนะฮะนี่ อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกชี้ฟ้าแห้งนี้แหละคุณไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะ ถั่วงอกมีถั่วงอกนะดึงทุ้งนะฮะแล้วก็นี่นะ ไชเท้าหัวไชเท้าหัวใหญ่เลยนะฮะ จะบัง <laughs> นะฮะ นี่ต้นหอมนิดนึงนะฮะโหระพานะฮะโหระพากำนึง ท้ายนี่กายศาสตร์จ้านะกายศาสตร์ จ้านะคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนไปตลาดมาได้อะไรมามาอวดเพื่อนๆนะจ้าแตงกวานะแตงกวานะแตงกวาลูกสวยๆหน่อย นะมันมีเยอะอยู่นะฮะเผื่อว่าซื้อเผื่อตำแตงด้วยนะฮะ จะบัง <laughs> นะฮะ นี่ต้นหอมนิดนึงนะฮะโหระพานะฮะโหระพากำนึง ท้ายนี่กายศาสตร์จ้านะฮะกายศาสตร์ จ้านะคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนไปตลาดมาได้อะไรมามาอวดเพื่อนๆนะจ้านะฮะมีทั้งของแห้งของสดเยอะแยะเลยเนี่ยเต็มโต๊ะเลยจ้ะเต็มโต๊ะเลยนะ ทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้ออะไรมาบ้าง จะบัง <laughs> นะฮะ นี่ต้นหอมนิดนึงนะฮะโหระพานะฮะโหระพากำนึง ไม่ค่อยมีนะฮะ เดี๋ยวเก็บของแห้งก่อนนะฮะของแห้งนะไปซื้อมาของแห้งก็คือเอาไว้ ไว้กินได้นานหน่อยแล้วก็มีนี่มะขามเปียกมะขามเปียกนะฮะอันนี้ใหม่ๆหน่อย อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกชี้ฟ้าแห้งนี้แหละคุณไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะ บวบมี กระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะนะแต่ตอนนี้ยังไม่ออก <laughs> นะฮะ สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายนะฮะนี่นะของแห้งก่อนนะนี่พริกพริกชี้ฟ้าแห้งเนาะเอาไว้ไว้ใส่พริกแกงนะฮะเวลาเราทำพริกแกงไงเดี๋ยวไปดู ต้นหอมก็ใส่ด้วยเหมือนกันนะฮะ แต่แล้วก็มีเอ่อผักสดพอดีเขาบอกว่าช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยก็นะฮะโหระพาก็กำเล็กนี้ไว้เป็นผักสดนะฮะเป็นผักสดนี่ถั่วงอกเอาไว้ทำ ทำไส้เขาด้วยนะฮะอ่ะแล้วก็มีเลยซื้อมานะฮะ นี่นะฮะ อันนี้พริกชี้ฟ้าสด ไม่ค่อยมีนะฮะ เดี๋ยวเก็บของแห้งก่อนนะฮะของแห้งนะไปซื้อมาของแห้งก็คือเอาไว้ ไว้กินได้นานหน่อยนะฮะมีทั้งของแห้งของสดเยอะแยะเลยเนี่ยเต็มโต๊ะเลยจ้ะเต็มโต๊ะเลยนะฮะ ทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้ออะไรมาบ้างเนาะ พริกชี้ฟ้าสดพริกชี้ฟ้านะฮะ เพราะว่า ไว้เผื่อเราทำแกงทำอะไรเนาะในถุงนี้ก็มีนี่บุกแตงกวานะแตงกวานะแตงกวาลูกสวยๆหน่อย นะมันมีเยอะอยู่นะฮะเผื่อว่าซื้อเผื่อตำแตงด้วยนะฮะนะฮะโหระพาก็กำเล็กนี้ไว้เป็นผักสดนะฮะเป็นผักสดนี่ถั่วงอกเอาไว้ทำ ทำไส้เขาด้วยนะฮะ อ่ะแล้วก็มีท้ายนี่กายศาสตร์จ้านะกายศาสตร์ จ้านะคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนไปตลาดมาได้อะไรมามาอวดเพื่อนๆนะจ้าเนาะ พริกชี้ฟ้าสดพริกชี้ฟ้านะฮะ เพราะว่า ไว้เผื่อเราทำแกงทำอะไรเนาะในถุงนี้ก็มีนี่บวบมี กระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะนะแต่ตอนนี้ยังไม่ออก <laughs> นะฮะ สุดท้ายสุดท้ายสุดนะฮะไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นเนาะนะฮะ วางไว้ก่อนวางไว้ อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกชี้ฟ้าแห้งนี้แหละคุณไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะ บวบมี กระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะนะแต่ตอนนี้ยังไม่ออก <laughs> นะฮะ สุดท้ายสุดท้ายสุด ไม่ค่อยมีนะฮะ เดี๋ยวเก็บของแห้งก่อนนะฮะของแห้งนะไปซื้อมาของแห้งก็คือเอาไว้ ไว้กินได้นานหน่อยแตงกวานะแตงกวานะแตงกวาลูกสวยๆหน่อย นะมันมีเยอะอยู่นะฮะเผื่อว่าซื้อเผื่อตำแตงด้วยนะฮะ จะเอาไปทำนะฮะวันนี้จะไปทำ ปอเปี๊ยะทอด ไม่ค่อยมีนะฮะ เดี๋ยวเก็บของแห้งก่อนนะฮะของแห้งนะไปซื้อมาของแห้งก็คือเอาไว้ ไว้กินได้นานหน่อย ไม่ค่อยมีนะฮะ เดี๋ยวเก็บของแห้งก่อนนะฮะของแห้งนะไปซื้อมาของแห้งก็คือเอาไว้ ไว้กินได้นานหน่อยถุงนะฮะแต่วันนี้ ไม่ก็กลีบไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ อ่าก็เรียกกระเทียมกลีบใหญ่เนาะกระเทียมไทยกลีบเล็กก็ดี อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกชี้ฟ้าแห้งนี้แหละคุณไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะ จะเลือกแบบที่เขามีเม็ดด้วยเนาะพอเวลาเราคั้นเราบีบเนี่ยจะง่ายกว่านะมีมะขามเปียกใหม่ๆเลย แล้วก็นี่ จะเอาไปทำนะวันนี้จะไปทำ ปอเปี๊ยะทอดนะฮะไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นเนาะนะฮะ วางไว้ก่อนวางไว้เลยซื้อมานะฮะ นี่นะฮะ อันนี้พริกชี้ฟ้าสดเนาะ พริกชี้ฟ้าสดพริกชี้ฟ้านะฮะ เพราะว่า ไว้เผื่อเราทำแกงทำอะไรเนาะในถุงนี้ก็มีนี่บุ อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกชี้ฟ้าแห้งนี้แหละที่ไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะ บวบมี กระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะนะแต่ตอนนี้ยังไม่ออก <laughs> นะฮะ สุดท้ายสุดท้ายสุด โอ้ยลมเย็นๆเพิ่งมาถึง นั่งอยู่หลังบ้านสบายตรงนี้เย็นดี ไปตลาดมาจ้าเพื่อนๆนะไปได้ของมา จะเอาไปทำนะวันนี้จะไปทำ ปอเปี๊ยะทอดท้ายนี่กายศาสตร์จ้านะกายศาสตร์ จ้านะคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนไปตลาดมาได้อะไรมามาอวดเพื่อนๆนะจ้านะฮะโหระพาก็กำเล็กนี้ไว้เป็นผักสดนะฮะเป็นผักสดนี่ถั่วงอกเอาไว้ทำ ทำไส้เขาด้วยนะฮะ อ่ะแล้วก็มี จะเลือกแบบที่เขามีเม็ดด้วยเนาะพอเวลาเราคั้นเราบีบเนี่ยจะง่ายกว่านะฮะมีมะขามเปียกใหม่ๆเลยแล้วก็นี่เอาเชเท้า ก็ว่าจะต้มจืด ต้มจืด เห็นหัวใหญ่ๆก็เลยลองดูลองดูนะ แล้วก็จะมี ถั่วงอกมีถั่วงอกดึงทุ้ง นะฮะ แล้วก็นี่นะ ไชเท้าหัวไชเท้าหัวใหญ่เลยนะคะบ้างนะฮะนี่นะของแห้งก่อนอันนี้พริกพริกชี้ฟ้าแห้งเนาะเอาไว้ไว้ใส่พริกแกงนะฮะเวลาเราทำพริกแกงอ่ะนะฮะมีทั้งของแห้งของสดเยอะแยะเลยเนี่ยเต็มโต๊ะเลยจ้ะเต็มโต๊ะเลยนะฮะ ทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้ออะไรมาบ้าง ถั่วงอกมีถั่วงอกดึงทุ้ง นะฮะ แล้วก็นี่นะ ไชเท้าหัวไชเท้าหัวใหญ่เลยนะคะ นะฮะไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นเนาะนะฮะ วางไว้ก่อนวางไว้บ้างนะฮะนี่นะของแห้งก่อนอันนี้พริกพริกชี้ฟ้าแห้งเนาะเอาไว้ไว้ใส่พริกแกงนะฮะเวลาเราทำพริกแกงบวบมี กระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะนะแต่ตอนนี้ยังไม่ออก <laughs> นะฮะ สุดท้ายสุดท้ายสุด อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกชี้ฟ้าแห้งนี้แหละที่ไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะ จะบัง <laughs> นะฮะ นี่ต้นหอมนิดนึงนะฮะโหระพานะฮะโหระพากำนึงก่อนของสดนะของสดเนี่ยนะฮะถั่วงอกนะสดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะนะฮะ จะบัง <laughs> นะฮะ นี่ต้นหอมนิดนึงนะฮะโหระพานะฮะโหระพากำนึง นะฮะโหระพาก็กำเล็กนี้ไว้เป็นผักสดนะฮะเป็นผักสดนี่ถั่วงอกเอาไว้ทำ ทำไส้เขาด้วยนะฮะ อ่ะแล้วก็มี จะเลือกแบบที่เขามีเม็ดด้วยเนาะพอเวลาเราคั้นเราบีบเนี่ยจะง่ายกว่านะฮะมีมะขามเปียกใหม่ๆเลยแล้วก็นี่ จะบัง <laughs> นะฮะ นี่ต้นหอมนิดนึงนะฮะโหระพานะฮะโหระพากำนึงอ่ะนะฮะมีทั้งของแห้งของสดเยอะแยะเลยเนี่ยเต็มโต๊ะเลยจ้ะเต็มโต๊ะเลยนะฮะ ทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้ออะไรมาเป็นถุงนะฮะแต่วันนี้ ไม่ก็กลีบไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ อ่าจะเรียกกระเทียมกลีบใหญ่เนาะกระเทียมไทยกลีบเล็กก็ดีก่อนของสดนะของสดเนี่ยนะฮะถั่วงอกนะสดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดใส่ตู้เย็นไว้